สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหมวันนี้ เมียฝรั่งสิพาพวกเจ้าไปทำน้ำกระเทียมดองเด้อค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อว่าเฮ็ดแบบใดนะคะ กระเทียมข่อยมีจำนวนส่ำนี้นะคะบ่ได้เอาไปสั่งเลยนะคะ ครั้งแรกก็น้ำที่ตวงมาได้นะคะ ใส่โหลมานะแล้วก็เทลงไป สูตรนี้ได้มาจากอภัยภูเบศรนะคะ ขออ่างแน่จักน้อยนะคะ แล้วนำน้ำไปต้ม นำกระปุกไปเช็ดให้มันแห้งนะคะ ภาชนะไปเช็ดให้มันแห้งเนาะรสก็มั่วเอาเด้อค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะรสสิเฮ็ดสำเร็จบ่สิเฮ็ดได้สำเร็จบ่เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งเด้อค่ะ เสร็จปุ๊บก็น้ำส้มสายชูนะคะ ใส่4ช้อนชานะคะ เพราะว่ากระเทียมมีหน่อย กระเทียมบ่ได้มีเยอะเนาะกระเทียมตามที่เบิ่งตามสูตรนะคะ กระเทียม1กิโลเนาะต่อน้ำ1ถ้วยตวง แล้วก็น้ำผึ้ง1ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็น้ำส้ม1ถ้วยตวงเนาะแต่สำหรับของข่อยนี่ข่อยกะเอาเด้อค่ะ เพราะว่าข่อยบ่ได้มีเยอะเนาะเสร็จแล้วนะคะก็ใส่น้ำตาลทรายเดี๋ยวน้ำตาลทรายใส่หลายก็มักหวานเด้อค่ะ ใส่หน่อยก็บ่ค่อยชอบหวานเท่าใดนะคะออกน้ำส้มปลาแรมปลาแรมนะคะ แล้วก็น้ำตาลน้ำตาลกำลังดีนะคะ แล้วก็เกลือ <coughs> เกลือใส่1ช้อนชาพอนะคะ ปรุงไปชิมไปนะคะทุกคน คายแล้วนะคะคายน้ำกระเทียมดองแล้วนะ คายแล้วนะคะแล้วก็ใส่น้ำ <coughs> ผึ้งลงไป น้ำผึ้งนี่สิเน้นแน่สักหน่อยนะคะ เพราะว่าน้ำผึ้งมันเป็นสมุนไพร มันเป็นยาเนาะ กระเทียมนี่ก็เป็นสมุนไพรเป็นยาคือกันนะคะ ต้านไวรัสนะคะ กินได้ยิ่งดี สิใส่เยอะแน่สักหน่อย เพราะว่าน้ำ ผึ้งนี้มันตั้งแต่ปีที่แล้ว <laughs> กินบ่ทัน <laughs> Yes, honey. No, keep, you need the water. You need the water, honey. เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามีเอาให้เดี๋ยวมามีเอาน้ำนะหาน้ำให้นี่ honey ลูกก็มาขอน้ำเด้อค่ะ Honey baby. Okay, you go get your bottle. Come on, come on here. Come on here, honey. Okay, good girl, smart girl. Clever girl. Because clever girl. สีใกล้เคียงแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ชิมก่อนเด้อค่ะ โอ้ มันเป็นแบบนี้นี่เองนะคะ กระเทียมดอง น้ำผึ้งมะนาวนะคะ บ่มีบักนาวใส่นะคะ เอากระเทียมดองน้ำผึ้งกับพ่อนะคะมันเฮ็ดแบบนี้นี่เอง ว่าข่อยละว่ามันเฮ็ดยากเฮ็ดซ่าบ่ได้เฮ็ดยากตัวนี้พ่อแม่พี่น้อง มันเฮ็ดง่ายๆตัวนี้ กระเทียมดองนะคะ กระเทียมดองถ้ามันแกะยากจังใดก็เอาไปแช่น้ำไว้สักชั่วโมงกว่าๆนะคะ เดี๋ยวเปลือกมันก็สิร่อนออกนะ อย่าเฮ็ดเปลือกหนาเด้อค่ะ เอาเปลือกแข็งๆมันออกแหน่จักหน่อย ให้เหลือแต่เปลือกข้างในมันนะคะ แล้วก็เอาไปแช่น้ำชั่วโมงกว่าๆนะคะ แกะง่ายง่ายเปลือกร่อนออกมาเลยนะคะ เบิ่งสีกระเทียม ขาวจั๊วะปั๊วะปั๊วะเป็นต้นเนี่ย โอ้ เป็นจั่งซี้ตัวนี้ แซ่บนะคะ ป๊าด ฝีมือเจ้าของคือมาแซ่บแท้ ยังบ่ทันได้ลงขวดเลยเด้อค่ะ แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว รอให้มันเย็นก่อนเด้อค่ะ ค่อยเทลงขวดโหลเนาะ หลังจากนั้นก็เอากระเทียมใส่ขวดโหลไปก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวสิใส่น้ำตาลอีกจักหน่อยนะคะ ข่อยโรแมนติกตั๊ว ข่อยต้องกินมันหวานแหน่จักหน่อย ติดเบาหวานจากผัวหรือเปล่าก็บ่รู้นะคะ <laughs> แม่เจ้าของก็เป็นเบาหวานนะ แม่นหยังดอก โอ้ แซ่บเลิศเลิศนะคะ เลิศ เลิศมาก อยู่ในต่างแดน เพิ่งรู้รสชาติชีวิตกับวันนี้นะคะ อยากกินหยังต้องเฮ็ดกินเอง เนี่ยนะคะ เห็นบ่ ได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดแก๊สนะคะ ปล่อยให้มันเย็น เลิศมากนะคะ รสชาตินี่ ข่อยมัก ข่อยมัก โอเคนะคะ หลังจากนั้นนำกระเทียมที่แกะมาใส่ขวดโหลแห้งไว้นะคะ เพื่อที่จะเทน้ำใส่ น้ำจั่งใดก็รอให้มันเย็นก่อนเด้อค่ะ ค่อยเทใส่ บ่ซั้นกระเทียมมันสิสุกนะคะ <laughs> มันสิบ่แซ่บ ก็ได้ส่ำนี้นะคะ กระเทียมนะ กระปุกหนึ่งนี่ก็แพงได้ บ่แม่นว่าบ่แพง กระปุกส่ำนี่เกือบ 20 เหรียญเด้อ อยู่บ้านข่อยเนี่ย อยู่รัฐที่ข่อยอยู่หั้นนะ แล้วแต่รัฐนะคะ ค่าเงินมันบ่ส่ำกันนะ เบิ่งเด้อค่ะ กระปุกส่ำนี้นะคะ หลังจากนั้นก็รอให้มันเย็นนะ ค่อยเทลงไปใส่กระปุกเด้อค่ะ ทุกคน มันเย็นแล้วนะ พออุ่นๆ ก็เทลงไปค่ะ ถ้ากระเทียมมันเยอะนะคะ ให้กระเทียมห่างจากฝาขวดนะคะ ประมาณ 1-2 นิ้วนะ เพื่อที่ว่ากระเทียมมันจะได้ลอยตัว แล้วก็ได้แบบอิ่มตัวเซ็ตตัวของมันนะคะ เหลืออยู่หน่อยนึง น้ำดองเนาะ หลังจากนั้นก็จะใช้ถุงซีลข้างบนนะ เพราะว่ากระปุกที่เราใช้เป็นกระปุกที่ดองแตงกวา แล้วฝามันเป็นคราบสีเหลืองนะ มันยังเป็นของคราบแตงกวา คราบดองแตงกวาอยู่ เพราะฉะนั้น เราจะใช้ถุงซีล เป็นถุงไอ้นี่นะคะทุกคน ถุงซิปล็อกอะค่ะ นะ อัดไว้ จากนั้นก็ใช้ฝาปิด เนาะ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน นะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ เนี่ยค่ะ กระเทียมมันก็จะลอยขึ้นมานะคะ แล้วก็น้ำ เชื่อมมันก็จะอยู่อย่างนี้นะคะ เสร็จปุ๊บนะ หลังจากที่กระเทียมมันดูดน้ำเชื่อมอิ่มตัวนะคะ มันหนักเนาะ มันก็จะลงไปอยู่ด้านล่างนะคะ มันก็จะกลับกันนะ อันนี้ก็ ทิ้งไว้ โอ้ Where is the sugar? You not eat the bread? You just eat only sugar? โอ้ ว่างเบาหวานมันสิถามหาเด้อลูกเอ้ย เอาละค่ะพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะคะ อังกฤษนำอีสานนำไทยนำนะคะ คลิปนี้ก็มุนอุ่ยปุยอีกแล้วนะคะ เอาละเด้อค่ะ ไอ้ กระเทียมมันก็สิลอยโตขึ้นนะคะพอลอยโตขึ้นเนาะพอมันดูดอิ่มโตแล้วดูดน้ำเชื่อมอิ่มโตแล้ว มันก็สิลงไป นอนอยู่ข้างล่างนะคะ นะมันก็สิกลับกันหั่นแหละนะคะ ทุกคน มื้อนี้ก็ เฮ็ด ได้เด้อค่ะนะคะ เหมือนกับที่ภาพเขาเป๊ะเลยนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวค่อยมาเปิดตอนที่ว่ามันเป็นกันแล้วกันเนาะมันสิเป็นจังใดนะคะ แต่ว่าอันนี้เฮ็ดสำเร็จละกันนะคะนะเหมือนกับในภาพของเขาเลยนะคะ นะ จังใดก็ ไปแล้วเด้อค่ะ มาแชร์เรื่องเล่าวให้เบิ่งซื่อๆนะคะ ชีวิตเมียฝรั่งนะคะบ่คิดว่า จะได้มาเฮ็ดกินเองเนาะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ จังใดก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพเด้อนะคะ เป็นกำลังใจให้ โลดกับลูกนานๆนะคะ มีอีหยังมาแชร์ก็สิเอามาแชร์ให้เบิ่งเด้อค่ะ สิบ่อยากให้คลิปมันเครียดไปเนาะนะคะ เว้าเล่นเว้าหัวกันไปนะคะ Yes, honey, you want more?
Sugar.
Okay. อีหล่าคือกินเก่งแท้สามลูกแล้วเด้นี้ กินแต่น้ำตาลบ่กินขนมปังเลย ไปแล้วนะคะทุกคน